ทำให้มันถูกเนาะเราจะได้ช่วยๆกันนะคะ การไลฟ์สดให้เราดูไปสักอย่างน้อยสักหนึ่งนาทีเนาะ หนึ่งนาทีแล้วเราก็ แสดงความคิดเห็นนะคะในในไลฟ์สดนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เพื่อนๆ หรือบุคคลอื่นๆเข้ามาดู หรือถ้ามีการไลฟ์สดครั้งต่อไป นะคะ เราจะได้เห็นนะ เป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะคะ จากนั้นก็เราก็ค่อยไปช่องแสดงความคิดเห็น เหมือนกันกับคลิปเรียวนะคะ คลิปเรียวก็ดูก่อนนะคะ ดูก่อนแล้วก็ ค่อยมาแสดงความคิดเห็น ดูให้จบแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นพิมพ์อะไรก็ได้ อย่าอย่างน้อยสักสามคำเนาะอย่าใช้แค่สติกเกอร์ในการ ไปตรงที่ตรงช่องที่ว่าแสดงความคิดเห็น จากนั้นก็นะคะกดถูกใจ นะคะ ในคลิปเดียวมันจะไม่มีตัวอื่นนอกจากคำว่าถูกใจ แค่นั้นแล้วเราค่อยกลับมาที่กดติดตาม กระบวนการไม่ยากง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราทำประจำ เราจะช่วยกันนะ ฝากนิดนึงนะคะ เราช่วยกันเนาะ